ถ้าเราจะพูดถึงนักรบ หลายคนก็คงคิดถึงนักรบชายที่มีความห้าวหาญ ในวันนี้จะพูดถึงวีรสตรีไทย ลองทายดูสิว่าวีรสตรีไทยมีกี่คนครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ สมเด็จพระสุริโยทัย ทรงเป็นอัครมเหสีของสมเด็จมหาจักรพรรดิ ในกรุงศรีอยุธยา ท่านมีความห้าวหาญเสียสละพระชนชีพอย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องพระสวามีให้พ้นจากอันตรายในสนามรบ ระหว่างไทยกับพม่าเมื่อพ.ศ. สองศูนย์เก้าหนึ่ง พระสมเด็จมหาจักรพรรดิเสด็จขึ้นครองราชย์ได้เพียงแค่เจ็ดเดือน ทรงจัดการการปกครองใหม่ทั้งหมดเลย แล้วส่วนทหารก็ยังมิได้ตระเตรียมการสู้รบเลย เมื่อพระองค์ทราบข่าวว่าทหารพม่ายกทัพมาผ่านเจดีย์สามองค์แล้ว ทรงจึงเตรียมการรับมือข้าศึก กวาดต้อนราษฎรให้เข้าอยู่ในภายในเมือง แล้วก็ปิดประตูเมืองเสีย จัดทหารป้องกันตามกำแพงเมืองอย่างหนาแน่น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้เสด็จออกจากพระนคร แล้วก็ไปที่สนามรบ ทุ่งภูเขาทอง พร้อมกับพระโอรสอีกสองพระองค์คือ พระราเมศวรและพระมหินทราธิราช พระโอรสทั้งสอง ก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรู ฝ่ายพระสุริโยทัยทรงมีฝีมือในการใช้อาวุธและก็การทรงช้าง ได้เป็นอย่างดี ได้แต่งกายเป็นชายในเครื่องแบบทรงมหาอุปราช เสด็จตามไปด้วย พระมหาจักรพรรดิ พอมาถึงทุ่งภูเขาทอง ก็เห็นพม่าเรียงรายเต็มทุ่งไปหมดเลยทีเดียว นับว่าเป็นศึกครั้งใหญ่ พระมหาจักรพรรดิสู้กับพระเจ้าแปรแต่ช้างของพระมหาจักรพรรดิน่ะได้เสียท่าหนี พระเจ้าแปรจึงขี่ ช้างไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด และได้เงื้อง้าวไล่ฟันพระมหาจักรพรรดิ ส่วนพระโอรสทั้งสองก็ตกอยู่ในวงล้อมของพม่า สมเด็จพระสุริโยทัยได้เห็นพระสวามีตกอยู่ในอันตราย จึงรีบเข้าไปขวางพระเจ้าแปร ส่วนพระเจ้าแปรนั้นได้ใช้ง้าวฟัน พระมหาหรือบ่า ขาดจนถึงพระอุระหรืออกของพระสุริโยทัยจนสวรรคตไป ทันที ด้วยความรักพระสวามีแม้ตัวเองตายก็ยอมพลีให้ ส่วนพระโอรสทั้งสองก็ฝ่าวงล้อมทหารพม่าออกมาแล้วก็นำพระศพ แล้วก็ช้างเข้าไปในเมืองการสงครามจึงได้ยุติลงในวันนั้น เห็นไหมนะครับ แม้วีรสตรีไทยก็ยังมีการสู้รบเป็นนักรบได้เหมือนกันด้วยความรู้ความสามารถที่ตนมี ถ้าวันนั้น พระมหาจักรพรรดิได้เสียท่าและได้เสียสวรรคตไป ประเทศไทย ก็จะตกเป็นเมืองขึ้นเขาทันทีแต่พระสุริโยทัยยอมเสีย ยอมเสียสละให้ตนเองสวรรคตส่วนบ้านเมืองได้อยู่รอดและปลอดภัยมาถึงถึงทุกวันนี้นะครับ ประวัติวีรสตรีไทยพระองค์แรกก็ได้จบลงไปแล้วนะครับในวันนี้ไปยังไงบ้างครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีสาระดีๆ ถูกใจอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจ ให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับในการรับชมรับฟังในวันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ
ไม่